ค่ะ <laughs> หิมะตกพอดีบีเลยอยากจะถ่ายให้ดู ตอนแรกกะจะเออมาทำการบ้านแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเดินค่ะ แต่บีว่าคงไม่ไปแล้วล่ะ ดูจากนี่ละ เดี๋ยวนะคะ ขอเปิดกันนิดนึง ดูนะคะ คือตกเยอะมากเลยตอนนี้ ว้าว นั่นนะคะ บีกะจะไปแย่งเหล็กเด็กเล่นเหมือนเดิม ไอ้ปูลกะไอ้นั่นนะคะ ไอ้ที่มัน โอ้โห บีต้องใช้ร่มนะเนี่ยกลางถ่าย ก็ไม่เชิงร่มอะค่ะ <laughs> ดูหน่อยเยอะมากเลยอะ หืม จะเริ่มมืดแล้วค่ะบ่ายสามอะ เดี๋ยวอีกสักพักนึงอะจะประมาณอ่าสิ้นเดือนหรือว่ากลางๆเดือนของของพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมืดแล้วอะช่วงบ่ายสองนี่ก็จะมืดแล้วค่ะ ดู ช่วงนี้คนจะไม่ค่อยใช้นี่แล้วค่ะ อะไรนะอ่าจักรยานนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะลื่นปากแตกบีเอ่อเคยเห็นในเคสของคนไข้อะค่ะเขาปั่นจักรยานไปทำงานแล้วคันนี้มันลื่น คือจักรยานเขาก็ต้องเปลี่ยนล้อเหมือนกันนะคะ เป็นล้อหมุดนะคะ ก็เปลี่ยนล้อเหมือนกัน แต่ว่าคือล้อมันเล็กอะนะมันก็ไม่ค่อยจับถนนนะคะ คือฟันหักเลยข้างหน้าค่ะ ฟันหักสองซี่แล้วก็ มาถอน แล้วก็ใส่ฟันปลอม <laughs> นู่นนะคะ อุ้ยมันเยอะมากเลยวันเนี้ย อุ้ยอยากจะถ่ายดูคือมันสวยมากเลยอะดูในกล้องอะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ของจริงนี่แบบอืมงามมาก ดูนะคะ อืม นี่ไงที่มันจับอยู่แบบเนี้ย เนี่ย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 เดี๋ยวจะให้ดู นะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบ เหมือนน้ำแข็งใสเลยอะเนาะ อืม ช่วงนี้ก็ยังจะปั้นไม่ได้ค่ะ ปั้นเป็นแบบหิมะ เป็นแบบอ่าปั้นเป็น snowman อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ โอ้โห ดูมันเข้าบ้านบี ปั้นเป็น snowman ไม่ค่อยยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นหิมะแบบละอองหิมะเป็นแบบแบบปุยฝ้ายอะค่ะ ต้องรออ่า ให้มันหนาวจะจัดแล้วก็หิมะลงเยอะๆ แล้วก็มันจะมันก็จะมีบางช่วงอะค่ะ เป็นช่วงๆไป คือมันจะกลับไปอยู่ที่ ศูนย์องศาหรือว่าบวกหนึ่งองศาช่วงนั้นนะคะ คือเราก็จะสามารถปั้น snowman ได้ นะคะ ก็คือมันต้องรอให้อากาศบวกก่อนอะช่วงบวกบวกองศาอะค่ะ บวกบวกหนึ่งบวกสองอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็จะปั้นได้ เพราะว่าอ่ามันอ่าหิมะมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็คือช่วงเนี้ยไม่ได้เลย มันก็จะเป็น อย่างเงี้ยเป็นแบบคล้ายๆปุยฝ้ายแบบเนี้ยค่ะ เป็นแบบปุยฝ้ายแบบเนี้ย นี่แทบละลาย หุยหนาว ไปละค่ะ บีมาถ่ายให้ดูเฉยๆ เห็นมันสวยดีอ่ะ ไปทำการบ้านต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเผื่อได้ไปแย่งเด็กเล่นไอ้นี่กระดานลื่นอีกทีหนึ่งรีบทำการบ้านก่อนนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ